สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องโบในธีมระวังแตกค่ะ น้องโบวี่นะคะ เป็นที่ปรึกษาด้านการขายประจำอยู่ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม5วันนี้นะคะ ตัวที่โบอยากจะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวยอดฮิตของช่วงนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว Everest 10นั่นเอง ตัวนี้นะคะ ขุมพลังอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 6 สปีดไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาที่อื่นนะคะอยู่ที่ 1,392,000 บาท แต่ถ้าบอกว่ามากับน้องโบนะคะ น้องโบให้ส่วนลดไปเลย 143,000 บาท เหลือเพียง 1,249,000 บาทไปเลยค่ะ โอเค และเดี๋ยวโบจะพาไปดูนะคะว่ารถคันนี้โบได้แต่งอะไรให้กับลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาส่วนลดหรือว่าจะเอาชุดแต่งแจ้งน้องโบได้เลยค่ะ น้องโบจัดให้ได้หมดเลยค่ะ เราไปดูชุดแต่งกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ นี่เลย กระจังหน้ายอดฮิตวิกเตอร์แบบนี้นะคะ หล่อเท่แบบนี้เลยมาพร้อมไฟหรี่3จุดนะคะ ไฟตรงนี้นะคะสามารถเลือกสีได้ด้วย จะเอาสีขาวหรือจะเอาสีเหลืองนะคะ และอีกหนึ่งจุดนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว Acrylic Everest ตัวนี้นะคะ เป็นของแท้ศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กๆ ขนาดแบบนี้นะคะ และที่สำคัญเมื่อมีกระจังหน้าวิกเตอร์กันชนของเรานะคะ ก็จะต้องเป็นกันชนวิกเตอร์ค่ะ หล่อเท่แบบนี้ หรือถ้าใครอยากติดกันชนแรปเตอร์ก็แจ้งน้องโบได้เหมือนกันค่ะ ถัดไปอีกนิดนึงค่ะ ไฟนะคะเมื่อบอกเป็นฟอร์ดนะคะ เราจะรู้อยู่แล้วนะคะ ไฟรูปทรงตัว C นะคะ แบบนี้เป็นไฟ LED นะคะ น้องโบได้ติดข้อไฟหน้าหล่อๆเท่แบบนี้ให้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าเพิ่ม layer เพิ่มความเท่ได้จริงค่ะ ถัดไปอีกนิดนึงค่ะ นี่เลยเราไปดูด้านข้างกันเลยนะคะ คิ้วล้อวิกเตอร์ดำเงาแบบนี้นะคะ ให้มันเข้ากับตัวรถที่เป็นสีดำเงา นี่ หล่อเท่แบบนี้เลยนะคะ หรือจะเลือกขนาดเป็นไซส์ 6 นิ้วก็ได้ค่ะ และที่สำคัญมาพร้อมกับแม็ก AA นะคะ หล่อเท่แบบนี้เลยนะคะพร้อมกับยาง all terrain ดีเซนตินะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งทางดำแล้วก็ทางออฟโรดนะคะ บอกเลยวิ่งแล้วนุ่มเงียบสายลุยต้องใช่ต้องชอบแน่นอนค่ะ หรือถ้าใครอยากจะแต่งแม็กเป็นแบบไหนนะคะ แจ้งน้องโบได้เลยค่ะ แม็กอันนี้นะคะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะ จะดูเต็มซุ้มล้อมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่แม็กเดิมของเจ้าตัวเทนนะคะ จะเป็นขอบ 18 ค่ะ ถ้าใครชอบขอบ 18 ก็สามารถแจ้งน้องโบได้เช่นเดียวกันค่ะ น้องโบก็จะเอาลายส่งให้เลือก สามารถเลือกลายได้เลยว่าอยากได้ลายแบบไหนอะไรยังไงแจ้งน้องได้หมดเลยค่ะ ถัดมาอีกนิดนึงค่ะ เราได้ใส่ครอบกระจกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะคะดำเงาแบบนี้เลยนะ อีกหนึ่งจุดที่ใส่เพิ่มให้นะคะ นั่นก็คือเบ้ามือจับกันรอย พร้อมครอบมือจับตรงนี้ด้วยนะคะ ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มาก ถ้าใครเล็บยาวๆ accessory เยอะๆนะคะ ล้วงไปปุ๊บ จะโดนจะขูดอะไรยังไงไม่เป็นรอยแน่นอนค่ะ น้องโบรับประกันค่ะ ถัดมาอีกนิดนึงค่ะนี่เลย จุดนี้นะคะเป็นจุด signature เมื่อบอกว่าเจ้าเทนแต่งเป็นสปอร์ตนะคะ บอกเลยว่าจุดนี้จะพลาดไปไม่ได้ นั่นก็คือเจ้าตัวไฟ signature แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นตัวเทนนะคะ ไฟ signature มันต่างไงถ้าเป็นตัวเทนปกติจะไม่มีขีดๆแบบนี้ สังเกตได้จากขีดๆตรงนี้เลย แต่พอเราเปลี่ยนเป็นไฟ signature ปุ๊บ นี้เลยหล่อเท่เหมือนเจ้าตัวสปอร์ตเลยนะคะ พร้อมกับครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ ตัวนี้และกันชนท้ายก็จะต้องเป็นกันชนท้ายของวิกเตอร์นี่แบบนี้เลยนะคะ และอีกหนึ่งจุดค่ะ นี่เลย ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ เพียงแค่กดนะคะ ประตูก็เปิดจุของได้แบบจุใจกันแบบเห็นเห็นเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวเทนนะคะ มันจะเป็นฝาท้ายแบบโช้คนะคะ นี่เลยเพียงแค่กดปุ๊บ ไม่ต้องเหนื่อยค่ะ ผ่อนแรงได้เยอะเลยนี่ปิดแบบอัตโนมัติเลยค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจแต่งแบบนี้ และหรือว่าอยากได้ส่วนลดแบบนี้นะคะ แจ้งน้องโบวี่ได้เลยค่ะโบวี่จัดให้ได้หมดเลยค่ะ หรือถ้าใครอยากจะลอง test ระบบ test drive นะคะ มาหาน้องโบได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ หรือติดต่อน้องโบได้ที่เบอร์ 0981944222 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โบต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบอกเลยว่าตอนนี้แน่นมากระวังแตกแบบสุดๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย